สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งยูไนเต็ดอินไซด์ ช่องที่จะนำเสนอข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ข่าวแรก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการณ์ฉบับที่สอง กรณีที่เมสันกรีนวูด ได้ทำร้ายอดีตแฟนสาวของตัวเอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการณ์ฉบับที่สองระบุว่า เมสันกรีนวูด กองหน้าดาวรุ่งชาวอังกฤษ จะไม่ได้กลับมาร่วมงานกับทีม ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อม และเกมอย่างเป็นทางการ หลังเกิดเหตุฉาวทำร้ายร่างกายแฮร์ริเอต รอบสัน แฟนสาว กรีนวูดตกเป็นประเด็นสุดช็อกเมื่อรอบสันโพสต์คลิป และภาพที่ตนเองปากแตกและมีรอยฟกช้ำตามเนื้อตามตัวผ่านอินสตาแกรม เว็บไซต์ยอดฮิต พร้อมอ้างว่าหัวหอกแห่งอนาคตของผีแดงเป็นคนลงมือทำ จากเหตุการณ์ดังกล่าว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จำเป็นได้แถลงเกี่ยวกับกรณีของกรีนวูดแล้ว โดยยืนยันว่าสโมสรรับรู้ถึงภาพที่ออกมาแล้ว แต่จะไม่แสดงความเห็นเพิ่มเติมจนกว่าความจริงจะกระจ่างชัด ข่าวถัดไป เอดิสัน คาวานี่ สนใจกลับไปค้าแข้งที่อเมริกาใต้ เอดิสัน คาวานี่ กองหน้ามากประสบการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใกล้ฝันที่จะเป็นจริงแล้วที่จะได้ไปเล่นกับริเวอร์เพลท สโมสรดังในประเทศอาร์เจนตินา จากการเปิดเผยของ เดอะมิเรอร์ สื่อดังในอังกฤษ ริเวอร์เพลทเพิ่งปล่อยตัวฮูเลียน อัลวาเรส กองหน้าดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าค่าตัวเพียง สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโร ภายใต้ระยะสัญญายาว ห้า ปี แต่เบื้องต้นจะปล่อยนักเตะให้อยู่เล่นกับ สโมสรเดิมต่อไปแบบสัญญายืมตัวจนถึงเดือนกรกฎาคม ด้วยเหตุนี้ทำให้ริเวอร์เพลทจำเป็นต้องวางแผนล่วงหน้าเพื่อหาคนมาแทนอัลวาเรส ซึ่งพวกเขาก็ล็อกเป้าคาวานี่เอาไว้แล้ว ขณะที่ดาวยิงชาวอุรุกวัย ก็ต้องการที่จะกลับไปค้าแข้งในทวีปอเมริกาใต้อยู่แล้ว ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้มาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด